สวัสดีค่ะ พบกับจุดเตาครอบครัวกันอีกครั้งนะคะ คลิปนี้เราจะมาชวนเจียวน้ำมันกากหมูกันค่ะ วันนี้เราจะใช้มันหมู สองกิโลนะคะ ทำการเจียวน้ำมันกากหมูกันค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าเจียวน้ำมันกากหมูยังไง ไม่ให้น้ำมันกระเด็น ไม่เหม็นหืน เก็บไว้ได้นาน แล้วก็ได้กากหมูกรอบหอมไปรับประทานด้วยค่ะ ตามมาดูวิธีการทำกันเลยค่ะ วันนี้เราจะใช้มันหมู สองกิโลนะคะ เวลาไปเลือกซื้อให้ซื้อแบบเป็นก้อนแข็งๆหนาๆนะคะ เวลาเราเอามาเจียวน้ำมันจะได้เยอะๆค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มวิธีการทำกันเลยค่ะ ใส่เกลือลงไปค่ะ จากนั้นนะคะ ใช้มือค่ะ คลุกเคล้าเกลือกับมันหมูนะคะ ค่อยๆขัดค่อยๆถูไปค่ะ ถูให้ทั่วเลยนะคะ ให้เมือกที่ติดกับมันหมูค่ะ ออกให้หมดเลยนะคะ เวลาเราจับมันหมูมันจะมีความลื่นๆนะคะ เมือกใสๆขาวๆที่ติดเกาะมันหมูค่ะ ขัดออกให้หมดเลยนะคะ ทำการขยำขยำไปเรื่อยๆเลยนะคะ สังเกตดูว่าเมื่อความลื่นของที่เกาะกับมันหมูหมดไปหรือยังนะคะ จากนั้นเปิดน้ำล้างทำความสะอาด เอาเกลือเอาเมือกออกให้หมดเลยนะคะ ทำการล้างแบบนี้ซ้ำๆสัก สามสี่ น้ำนะคะ จนเมือกที่เกาะลื่นๆบนมันหมูหมดค่ะ เราทำการขัดล้างแบบนี้นะคะ ทำให้เวลาเราเจียวน้ำมันหมูเสร็จแล้วนะคะ กากหมูที่เราได้มาจะไม่มีกลิ่นเหม็นและกลิ่นหืนค่ะ สามารถเก็บไว้ได้นานเป็นเดือนค่ะ พอเราทำการล้างมันหมูเสร็จเรียบร้อยนะคะ สะเด็ดน้ำเรียบร้อย เดี๋ยวเรานำไปหั่นกันเลยค่ะ มันหมูที่เราล้างทำความสะอาดก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ อย่าลืมนำไปพักสะเด็ดน้ำให้แห้งนะคะ ก่อนที่จะนำมาหั่นค่ะ เดี๋ยวเราไปหั่นมันหมูกันเลยค่ะ พอได้มันหมูมาแบบนี้เรียบร้อยนะคะ ทำการตัดเลยค่ะ ตัดครึ่งอีกทีนะคะ ให้ได้ชิ้นประมาณนี้ค่ะ นี่ค่ะ ประมาณนี้นะคะ จากนั้นเราก็จะมาเริ่มซอยกันเลยค่ะ ทำการซอยมันหมูไม่ต้องชิ้นเล็กมาก แล้วก็ไม่ต้องชิ้นใหญ่มากนะคะ ชิ้นประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวเราเอาไปเจียวอีกทีปุ๊บเนี่ยค่ะ กากหมูมันหมูของเราก็จะเล็กลงนะคะ ทำการหั่นแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ จนเสร็จค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ ว่าหน้าตาหลังจากหั่นเรียบร้อยจะเป็นแบบไหนนะคะ เรียบร้อยค่ะ มันหมูที่เราหั่นมานะคะ เดี๋ยวเราไปเจียวกันเลยค่ะ นำมันหมูที่เราหั่นไว้นะคะ เทลงไปเลยค่ะ ยังไม่ต้องเปิดแก๊สนะคะ จากนั้นนำน้ำลงไปเติมเลยค่ะ ประมาณครึ่งถ้วยก็ได้ค่ะ ไม่ต้องใส่เยอะนะคะ เปิดเตานะคะ แล้วก็ค่อยๆคนไปค่ะ เราใส่น้ำเพื่อไล่ความชื้นในตัวของมันหมูออกมานะคะ วิธีการนี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งค่ะ ที่ทำให้เวลาเราเจียวน้ำมันหมูแล้วนะคะ น้ำมันหมูจะไม่กระเด็นค่ะ จะไม่แตกมาโดนเราเวลาเราเจียวนะคะ คนไปเรื่อยๆค่ะ ขั้นตอนนี้หมั่นคนไปเรื่อยๆก่อนนะคะ สังเกตนะคะว่ามันหมูของเราจะเริ่มเป็นก้อนแข็งๆใสๆแล้วก็หนาขึ้นมาพองตัวขึ้นมานะคะ เราจะทำการคนไปเรื่อยๆก่อนค่ะ ขั้นตอนนี้นะคะ มันหมูของเราเริ่มพองตัวขึ้นมาเห็นไหมคะ น้ำเริ่มระเหยออกไปหมดแล้วนะคะ คนต่อไปเรื่อยๆค่ะ พอเราคนมาได้สักระยะนะคะ ลองสังเกตดูค่ะ น้ำที่เราใส่ไปนะคะ เริ่มระเหยออกหมดแล้วค่ะ มันหมูของเราเริ่มคายน้ำมันออกมาแล้วนะคะ พอมันหมูของเรานะคะ เริ่มคายเป็นน้ำมันออกมาแล้วนะคะ เราไม่จำเป็นต้องคนตลอดนะคะ ทิ้งไว้ได้เลยค่ะ สามนาที ห้านาทีมาคนทีนะคะ ขั้นตอนนี้ใช้ไฟกลางนะคะ เขาจะค่อยๆรีดน้ำมันออกมาค่ะ เห็นไหมคะ ตอนนี้มันหมูของเรายังคายน้ำมันออกมาไม่หมดนะคะ ยังเป็นฟองอยู่นะคะ เราก็ปล่อยให้เขารีดน้ำมันออกมาให้หมดค่ะ ตอนนี้สังเกตนะคะว่าเริ่มไม่มีฟองขึ้นมาแล้วใช่ไหมคะ มันหมูของเราก็คายน้ำมันออกมาหมดแล้วค่ะ จากนั้นนะคะ เราจะทำการตักกากหมูของเรานะคะ ขึ้นมาได้เลยค่ะ เราใช้มันหมู สองกิโลนะคะ เจียวน้ำมันออกมา เราก็จะได้น้ำมันออกมาหนึ่งกระทะนะคะ หรือหนึ่งหม้อนะคะ ได้เยอะเลยนะคะ เก็บไว้ใช้ผัดหรือทำอาหารต่อไปในวันข้างหน้านะคะ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะ เทน้ำมันหมูที่เราเจียวได้นะคะ เก็บไว้ในภาชนะหรือในหม้อเลยค่ะ อันนี้เราจะพักไว้ในหม้อให้เย็นก่อนนะคะ จากนั้นพอเย็นแล้วเดี๋ยวเราจะเก็บไปใส่ภาชนะเก็บไว้ดีๆอีกครั้งค่ะ เรียบร้อยนะคะ เราก็ได้ทั้งกากหมูนะคะ กรอบๆค่ะ ที่เราเจียวมานะคะ กากหมูของเราก็หอมน่ารับประทานมากเลยค่ะ ลองชิมดูก่อนค่ะ อื้อหือ กรอบดีจริงๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะนำกากหมูที่เราได้มานะคะ ใส่เกลือลงไปนิดหน่อยค่ะ เพื่อเพิ่มรสชาตินะคะ เอาไว้ทานเล่นก็ได้ เอาไว้กินกับข้าวสวยก็ได้ เอาไว้กินกับข้าวเหนียวร้อนๆก็ได้นะคะ อร่อยเลยค่ะ เป็นอันได้กากหมูเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปหาภาชนะเก็บให้มิดชิดอีกทีนึงค่ะ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะ วันนี้เราก็ได้ทั้งกากหมูและได้น้ำมันเจียวกากหมูของเรามานะคะ ไว้ประกอบอาหารในวันข้างหน้าค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ เคล็ดลับดีๆที่เรานำเสนอในวันนี้ค่ะ ถ้าเกิดชอบคลิปที่เรานำมานำเสนอนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งด้วยนะคะ เราจะได้มีกำลังใจมาทำคลิปต่อๆไปนำเสนอค่ะ สำหรับวันนี้เราขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ